15ความจริงของยาคูที่กินกันอยู่ทุกวันนี้นะคะความจริงแล้วเป็นอย่างไรบางเรื่องนะคะคุณอาจยังไม่รู้มีอะไรกันบ้างไปชมเลยคะ่ะ 1. ยาคูเป็นยาจริงหรือ สำหรับยาคูนะคะเป็นนมเปรี้ยวสัญชาติญี่ปุ่นแปลกตรงที่ชื่อไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นทั้งที่ประเทศนี้นะคะนิยมมากยาคูนะคะเป็นภาษาเอสโ r รเรนโตภาษาประดิษฐ์ที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกมาจากคำว่าเจอฮัสโตซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่าโยเกิร์ตซึ่งแปลตรงตัวเลยนะคะว่ายาที่ทำให้อายุยืนยาว ยาคู aku, ทำมาจากอะไรยาคูนะคะไม่ใช่เป็นเพียงนมเปรี้ยวหรือโยเกิรต์ตแต่เป็นโปรไบโอติกหรืออาหารเสริมที่มีแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะโดยจุลินทรีย์ชิโรตาหรือแลคโตบาซิลัสคาเซอิสายพันชิโรตาได้ถูกคัดเลือกมาโดยเฉพาะ เพื่อให้สามารถทนต่อสภาวะความเป็นกรดที่รุนแรงในกระเพาะอาหารของคนเราและทนต่อความเป็นด่างที่รุนแรงของน้ำดีสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในลำไส้และให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของเราได้นั่นเองค่ะ 3. ยาคูมีน้ำตาลสูงถึง18% ใช่ค่ะน้ำตาลถือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากของยาคูไม่ใช่เพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยเท่านั้นแต่แบคทีเรียนั้นสามารถจเจริญเติบโตได้ดีในน้ำตาลหากถามว่าดื่มยาคูแล้วจะอ้วนไหมคงไม่ต้องตอบอะไรมากนะคะเพราะในยาคูมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบถึง18%เลยทีเดียวจึงเหมาะที่จะบริโภควันละหขวดเท่านั้น ยาคูแล้วอ้วนจริงหรือเปล่าแน่นอนค่ะว่าอะไรก็ตามที่กินมากๆดื่มมากๆก็ต้องไม่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นและทำให้อ้วนด้วยเป็นธรรมดาเพราะปกตินะคะปริมาณของน้ำตาลที่คำนวณออกมาก็เท่ากับน้ำตาลถึง3.5ช้อนชาและยาคู1ขวดก็ให้พลังงาน71แคลอรี่ ทำไมถึงไม่ทำไซส์ใหญ่เพราะจากคำแนะนำคือควรดื่ม1ขวดหรือ8 0ซีนะคะจึงจะดีต่อสุขภาพมากที่สุดเพราะว่ายาคูเป็นผลิตภัณฑ์นมเปรี้ยวที่ได้จากการหมักโดยใช้เชื้อจุลินรีย์ที่เป็นแบคทีเรียที่ชื่อแลคโตบาซิลัสนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ทําให้เกิดรสชาติเปรี้ยวเนื่องจากเกิดกรดขึ้นมาหลายชนิดระหว่างกระบวนการหมักซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นกรดแลคติกถ้าดื่มขวดใหญ่กว่านี้ก็อาจจะอ้วนหรือได้รับแบคทีเรียตัวนี้ที่มากเกินความจําเป็น 6. มีจุลินทรีย์แล้วอยู่นอกตัวเย็นได้ไหมเอ่ย หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าเอ๊ะในเมื่อยาคูเนี่ยมันมีจูลินซีแล้วเราควรเก็บยาคูไว้ในอุณหภูมิเท่าไหร่เพื่อที่จูลินซีเหล่านั้นจะได้ไม่ตายและคงคุณภาพคำตอบคือต่ำกว่า8องศาเซลเซียสหรือถึงแม้ยาคูจะถูกนำมาแช่แข็งแต่แลกโตบาซิลัสนะคะก็ยังจะมีชีวิตอยู่แน่นอนคะ่ะ 7. เด็กสตรีมีคันกินได้หรือไม่ เด็กอายุมากกว่า1ปีสามารถดื่มได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้เด็กที่มีประวัติแพ้นมวัวดื่มนะคะส่วนผู้หญิงสามารถดื่มได้แถมยังให้ผลดีอีกด้วยเพราะในยาคูมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเมื่อดื่มแล้วอาการท้องผูกหรืออาหารไม่ย่อยในระหว่างตั้งครรภ์จะหายไปรวมไปถึงผู้รับประทานมังสวิรัตที่สามารถดื่มยาคูได้เพราะเป็นส่วนหนึ่งของโภชนาการที่สมดุลต่อร่างกาย 8. ทำไมยาคูถึงไม่มีแบบกล่องออกขายหลายคนอาจจะสงสัยนะคะแต่ถ้าได้รู้ว่าบริษัทนี้เขาให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมก็จะเข้าใจในเหตุผลนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าถ้าทำแบบกล่องนะคะก็ต้องไปเบียดเบียนธรรมชาติแต่ทุกวันนี้วัสดุที่ใช้คือ โพลีสไตรีนซึ่งเป็นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะและไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคแถมยังรณรงค์ให้คนดื่มจากขวดโดยตรงจะได้ไม่ต้องใช้หลอดอีกด้วย 9. ทำไมต้องซื้อกับสาวยาคูเท่านั้น เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยมากๆเพราะบางทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายาคูกินได้ยากมากจริงๆต้องรอสาวยาคูเท่านั้นแต่จริงๆแล้วนี่คือนโยบายของบริษัทค่ะที่มีปัญหาในเรื่องของกระบวนการผลิตที่ต้องผ่านขั้นตอนอีกมากมายเลยทำให้ผลิตได้ไม่เพียงพอและอีกอย่างนะคะคือเพื่อต้องการให้สาวยาคูทั้งหลายทั่วประเทศเนี่ยไม่ต้องตกงาน ทำไมต้องเป็นวลีนี้ถามสาวยาคูด,ดูสิคะ สาวยาคูเริ่มมีมาตั้งแต่ปี1963และเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อยาคูในอดีตนั้นเป็นแม่บ้านซะส่วนใหญ่การมีคนส่งยาคูเป็นผู้หญิงเลยกลายมาเป็นการแนะนําเรื่องสุขภาพนู่นนี่นั่นให้กันฟังซะส่วนใหญ่เลยนะคะแถมสาวยาคูส่วนมากก็จะมีความรู้รอบตัวที่แน่นถามอะไรก็ตอบได้หมดเลยเป็นที่มาของวลีฮิตถามสาวยาคูดูสิคะนั่นเอง คูมีพลังงานเท่าไหร่ยาคู1ขวดนะคะให้พลังงาน71กิโลแคลอรี่ <c oughs> เห็นไหมคะว่า1ขวดเล็กแค่นั้นให้พลังงานถึง71แคลอรี่เพราะฉะนั้นนะคะอย่าดื่มเยอะ 12. ญยาคูมีสารกันบูดหรือไม่ยาคูไม่มีการเติมสารกันบูดและสารการตกตะกอนใดๆนะคะ เพราะกรดของนมในยาคูที่เกิดจากจูลินซีชิโรตาถูกสร้างขึ้นในระหว่างกระบวนการหมักที่ช่วยป้องกันไม่ให้ผลิตภัณฑ์เน่าเสียนั่นเอง 13. ยาคูเคยใช้ขวดแก้วหรอตั้งแต่ปี1935ยาูคูเคยใช้ขวดแก้วใส่กริ้งมาตลอดเลยค่ะสรีรระของขวดมีแรงบันดาลใจจาก ตุก,กตาโบราณจนกระทั่งปี1968ปรับเปลี่ยนมาเป็นการใช้ขวดพลาสติกแบบที่เราเห็นเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ 14. อหิวาตกกะโลกจุดพริกยาคูไทย จุดที่พลิกผันจริงๆนะคะคือเมื่อปี1972เกิดอหิวาตกโรคระรบาดแถวปากนะ้ำจังหวัดสมุทรปราการบริษัทยาคูไทยนำยาคูเพื่อเยียวยาอาการผู้ป่วยซึ่งตอนนั้นนะคะมีอาการหนักอยู่3คนซึ่งถ้าผู้ป่วยจะใช้ยาคูแทนยาจะต้องหยุดดื่มยาทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องดื่มยาคูต่างน้ำ ปรากฏว่า3ชั่วโมงผ่านไปคนไข้ที่ดื่มยาคูหยุดถ่ายและกลายเป็นกระแส t a l t of the t ทาวนาะบัตรนั้น 15. ยาคูสูตรจุลินทรีย์ทะลักยาคู aku, 400ลิตรคือสูตรเด็ดสำหรับคนรักจะถ่ายหรือ อึให้คร่องเพราะยาคูขวดนี้ลดความหวานลดแคลอรี่หลายเท่าตัวเลยค่ะแต่เพิ่มแลคโตบาซิลัสตะกูลชิโรตาเกือบ4แสนล้านตัวต่อขวดจากไซส์ปกติจะมีเพียง6.5พันล้านหรือให้เต็มที่ก็แค่3แสนล้านตัวเท่านั้น กับความรู้เล็กๆน,น้อยๆเกี่ยวกับยาคูที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ